แล้วถามว่า เกษตรกรรายกลางหรือ ระดับกลางหรือระดับย่อย ที่ผลิตได้ สินค้าตามมาตรฐานโลกแล้วนั้น ขายปลีก ให้กับรากหญ้า ในราคาถูกจริงหรือไม่ สามารถใช้กลไกของภาครัฐ เช่นข้าราชการ พาณิชย์จังหวัด เดินสาย ตรวจสอบ ถึง ที่ ว่า ขายราคาสินค้าปลีก ให้แก่ ระดับรากหญ้านั้น ตามที่ตรึงราคาหรือลดราคาไว้หรือไม่ เช่นพาณิชย์จังหวัดหรือข้าราชการท้องถิ่นเป็นผู้ตรวจสอบ